ข้อสองพังงาเรือ พวงมาลัย แล้วก็ให้เราหาคำตอบตรงนี้มาคืออะไรนะครับกอไก่จักรยานขอไข่มอเตอร์ไซค์คอควายรถยนต์หรืององูหิ้งพระ เดี๋ยวพ่อใหญ่เฉลยเลยเนาะตัวเนี้ยเขาหาความสัมพันธ์ยังไงอ่ะดูอันแรกก่อน พังงากับเรือเนี่ยนะครับคืออะไร ก็คือ เรือเนี่ย เขาขับเคลื่อนด้วยพังงาถูกต้องไหมหรือไม่ก็ให้เราทำอย่างนี้ก็ได้พังงาเป็นตัวขับเคลื่อนเรือ อย่างเงี้ยนะครับ นี่คือ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวที่หนึ่งคือถ้า ถ้าเราหาความสัมพันธ์คือเราต้องไปในลูกศรไปในแนวทางเดียวกันนะถึงจะถูกต้องนะครับอ่ะพังงาพ่อใหญ่จะเอาลูกศรไปทางนี้นะขับเคลื่อน เรือนะครับส่วนพวงมาลัยเนี่ยให้ขับเคลื่อนอะไรตรงเนี้ยนะครับงงไหมไม่งงนะครับพวงมาลัยขับเคลื่อนอะไรเราก็มาดูช้อยขับเคลื่อนจักรยานไหมเป็นตัวพวงมาลัยตัวขับเป็นตัวขับเคลื่อนจักรยานไหมก็ไม่ใช่นะครับขับเคลื่อนมอเตอร์ไซค์ไหมก็ไม่ใช่นะครับ อ่ะพวงมาลัยอยู่บนหิ้งพระจริงๆถูกต้องไหมพวงมาลัยอยู่บนหิ้งพระมันมันก็ใช่แหละแต่ว่ามันไม่ได้ อยู่ในความสัมพันธ์เหมือนกับตัวนี้ไงเหมือนกับไอ้ตัวแรกที่เขาให้มานะครับ โอเคไหมตรงนี้ก็เลยไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นคอควายรถยนต์ถูกเพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนรถยนต์นะครับอันนี้เข้าใจไหม เฉลยคอควายนะครับอ่ะมีใครถูกบ้าง